สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจากประเทศลาวนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะขอเรียนให้ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบนะว่าลาวพัฒนานี้จะมีเฉพาะวันจันทร์นะครับวันพุธวันศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับลาวพัฒนานะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอเอามาฝากทุกๆท่านทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับอืม วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างมาดูสิวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับออกทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับเด่นนะครับสาม สี่ ห้านะอ่า สาม สี่ ห้านะครับ เน้นที่ ห้าก็จัดที่ห้านะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งสองห้าห้าสอง เจ็ด สี่สี่เจ็ดแปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งสองสี่สี่สองนะครับส่วน คู่วินชุดวินก็ตามนี้เลยนะครับสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่า เราก็มาชมใกล้ๆที่คราวนี้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะลาวพัฒนา อ่า สี่ห้าเน้นที่ห้านะครับเน้นที่ห้านะ ห้าอะไรคะนี่ขอเลือกเป็นที่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะครับตามนี้นะอืมครับตามนี้เลยส่วนใครจะรูดก็รูดที่ห้านะครับลองสี่นะ อ่าใครชอบสามก็จัดไปนะครับลาวพัฒนานะครับ อ่าส่วนชุดวินอ่าตามนี้เลยนะครับชุดวินนะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับ ลาวพัฒนาออกเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจดเอานะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับอืมได้เฮได้กรีดกันนะครับสองทุ่มครึ่งนะอ่าก็จะลุ้นๆช่วยเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ